ครับผมหน้าตาของแอปตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าไปอัปเดตกันเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมนะครับผม เค พี วาย YouTube วันนี้จะพาไปนะครับผมอัปเดตนะครับผม อัปเดตแอปเป่าตังนะครับผม นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผม อันนี้เป็นของ Android นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวพาไปอัปเดตนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วขึ้นว่าอัปเดตนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับผม Play Store นะครับ หลังจากเราถ่ายรูปบัตรเรียบร้อยนะครับผม ก็ใส่เบอร์มือถือนะครับลงไปเลยนะครับผม ใส่หมายเลข โทรศัพท์แล้วนะครับผมถ่ายรูปแล้วก็มันจะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ จะได้ โอ พี ดี มานะครับ พอได้มาปั๊บ เขาก็จะให้สแกน ใบหน้าหรือว่าเข้าแอปนะครับผมต้องสแกนใบหน้านะครับผมต่อไปนะครับสแกนใบหน้าก่อนครับผม ถ้าสแกนผ่านแล้วมันจะขึ้นหน้าแอปตัวนี้นะครับผมขึ้นมาใหม่นะครับ จะมีโครงการนี่ แสดงความประสงค์เพื่อเข้ารับฉีดวัคซีนนะครับผมเราก็กดลงไปนะครับผมหน้าแอปจะเป็นประมาณนี้ หน้าแอปใหม่นะครับผม ครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคผมฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ